การตรวจสอบความงอกของเมล็ดพันธุ์ผักชีอย่างง่าย ผักชี ผักชีเป็นพืชล้มลุกอายุสั้น 40-60 วัน เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ทุกภาคของประเทศไทย ราคาเมล็ดพันธุ์ 200-1,300 บาทต่อกิโลกรัม อัตราการปลูก 5-6 กิโลกรัมต่อไร่ เมล็ดพันธุ์ผักชี เมล็ดพันธุ์ควบคุมตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พุทธศักราช 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ความบริสุทธิ์ไม่ต่ำกว่า 98% ความงอกไม่ต่ำกว่า 60% ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ผักชี เมล็ดพันธุ์ผักชี 1 เมล็ดมี 2 ต้น ตัวอย่างฉลากบรรจุภัณฑ์ผักชีจำหน่ายในท้องตลาด อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบความงอก เมล็ดพันธุ์ผักชี กระดาษชำระอเนกประสงค์ ภาชนะใส่น้ำ กล่องพลาสติก ที่บดเมล็ด วิธีการตรวจสอบความงอกเมล็ดพันธุ์ผักชีอย่างง่าย การเพาะแบบเต็มเมล็ด สุ่มเมล็ดพันธุ์ผักชีจำนวน 100 เมล็ด แช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำนาน 1 คืน การเพาะแบบบดเมล็ด สุ่มเมล็ดพันธุ์ผักชีจำนวน 100 เมล็ด บดให้แตกออกจากกัน จากนั้นแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำนาน 1 คืน การตรวจสอบความงอก นำกระดาษชำระอเนกประสงค์ 2-3 แผ่น ที่จะใช้เพาะความงอก ชุบน้ำให้ทั่วแผ่น วางลงในกล่องเพาะความงอก จากนั้นโรยเมล็ดที่แช่น้ำ 1 คืนให้ทั่วแผ่นกระดาษชำระอเนกประสงค์ แล้วปิดฝากล่องให้สนิท นำกล่องเพาะเมล็ดวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง ระยะเวลา 7-10 วัน จึงนำออกมาประเมินความงอก การคำนวณเปอร์เซ็นต์ความงอก ความงอกเท่ากับจำนวนต้นกล้าปกติ หารด้วยจำนวนเมล็ดทั้งหมด คูณด้วย 100 เมล็ดผักชีที่นำไปปลูกในแปลง ควรมีความงอก 60% ขึ้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช โทรศัพท์ 02 940 6308